สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดังครับ มาแล้วเลขธูปเจ๊ฟองเบียร์งวดนี้มาแน่ เลขธูปเจ๊ฟองเบียร์ งวด สอง พฤษภาคม หกหก วันนี้แล้วสำหรับการประกาศผลรางวัลประจำวันที่ สอง พฤษภาคม สองห้าหกหก หลายคนอาจมีเลขในใจกันอยู่แล้ว แต่สำหรับใครที่ยังไม่มี วันนี้ทีมงานสยามนิวก็นำเลขของเจ๊ฟองเบียร์ แปดแปดแปด มาฝากกันอีกเช่นเคย เลขธูปเจ๊ฟองเบียร์ งวด สอง พฤษภาคม หกหก ช่วงเมื่อคืนวันนี้ก่อนประกาศผลรางวัล เจ๊ฟองเบียร์ได้ไลฟ์สดจุดธูปผ่านเพจ เฟซบุ๊ก คอหวยนักเสี่ยงโชคต่างเฝ้ารอดูลุ้นกันอย่างใจจดใจจ่อกระทั่งไฟลามหมดธูปเห็นเป็นตัวเลขสามตัวชัดๆดังนี้ เจ็ด ห้า เก้า จับคู่หรือกลับเลขเอาเองตามความศรัทธา อย่างไรก็ตามเป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณด้วยนะครับ ขอบคุณข้อมูลข่าวจากสยามนิว ดอท คอม ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับฟัง กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องกระแสข่าวดังด้วยนะครับ ขอบคุณครับ